สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Interest ไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยวันนี้ก็จะมากับทำคลิปเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็จะมาเล่นเกมผีฟรีใน itch dot io เริ่มต้นด้วยเกม Introvert กันเลยนะครับผมไป let's go ไม่ต้องพูดทำเพลงอะไรไปและไปกันเลยดีกว่าโอ้มันเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้ว หลังจากที่ joey จดหมายครั้งล่าสุดของ joey หลังจากที่เสียภรรยาของฉัน เขานั้นเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวที่อยู่กับฉันจนถึงตอนนี้ เขาสัญญาว่าการท่องเที่ยวของเขานั้นจะจะใช้เวลาไปจะใช้เวลาไม่นาน ฉันเชื่ออย่างนั้น วันนี้จะต้องเป็นวันที่ดีแน่ๆ วันนี้ฉันเห็นจดหมายจากเขาในกองจดหมาย หรือว่านี่เขาตัดสินใจจะเซอร์ไพรส์อะไรกัน โอ้แค่นี้เรื่องก็น่าสนใจแล้วครับ อาจจะไปไปผิดพลาดหน่อยนะก็ขอโทษได้เลยกัน ฉันต้องการที่จะตื่นอีกครั้ง ใช่ joey ต้องการฉัน ฉันไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ยคืออะไรอะ joey รอไปก่อนนะเพื่อน พอดีฉันง่วงอะช่วงนี้อ่ะอ่ะเสียงเอ้ยเสียงอะไรได้ยินปะอ่ะตึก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 เหมือนคนแบบคนวิ่งเว้ยผมได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งอ่ะอ่ะคืออะไรอะฉันต้องเช็คกล่องจดหมายของฉันอู้อู้แสบหูอู้แสบหูแล้วไหนกล่องจดหมายมันเปิดประตูไม่ได้อะไหนกดกดมาดิเอ้ยเปิดได้ละอ่ะเปิดได้ละเปิดได้ละเฮ้ยตัวอะไรวะโอ้โคตรน่ากลัวเลย ตัวดินน้ำมันผมควรกลัวดีไหมเนี่ยเอ้ยเฮ้ยแต่มันน่ากลัวนี่เสียงมันน่ากลัวแหละเอ้ยแล้วตอนนี้มันตอนดึกด้วยไปน่ากลัวจัดคืออะไรอะอ๋อคือห้ามมองเหรออ่าเดินเดินลงไปตัวอะไรอะตัวอะไรอะเอ้ยทุกคนกำลังมองที่ฉันหรือเปล่าใช่พวกเขามองอยู่ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะเฮ้ยคืออะไรวะคืออะไรใครมองไอตัวนั่นเหรอแต่ว่าเห็นเห็นเห็นอยู่ตัวเดียวนะเออเออไม่รู้อะเออใช่ใช่มันมองอยู่มันมองมันมองเอออะไรวะเนี่ยบนโหบ้านบ้านเองกี่ชั้นวะเพื่อนอ๋ออ๋อไม่ใช่มันเป็นหอพักมันเป็นหอพักโอ้โหตกใจหมดเลยบ้านบ้านอะไรเป็นไรจะอู้ do not look อย่ามองโอเคอย่ามองอย่ามองนี่ไงถึงแล้วเหรอเฮ้ยอีปะเปิดเออเอออย่าเอ้ยเอ้ยโอ้โหมันมีหลายตัวด้วยโอ้โหแม่งไม่มาเป็นหมาหมูเลยเอาทำไงอ่ะอ๋ออันอันอันนี้อันนี้อันนี้คือเอาแล้วเหรอก็คือต้องกลับไปใช่ไหมเนี่ยสังคมกลมหน้าโอ้โหเอาติดติดเอาติดติดเอาติดแปลงละหุ่นเอาติดติดมันเป็นอะไรมันเดินขึ้นไปไม่ได้เนี่ยมันติดเนี่ยอ๋อไม่ใช่เหรอเนี่ยมันติดทำไมมันเดินขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหมเข้าใจวะทำไมมันเดินขึ้นไปไม่ได้มันติดกำแพงละหุ่นอะไรสักอย่างเนี่ยเฮ้ย เอ้าเนี่ยเดินขึ้นเลยแล้วเอ้าคืออะไรอะคืออะไรโอ้มันมันมันมีกี่ตัว สี่ห้าตัวก็ได้เห็นไหมจำไม่ผิด เฮ้ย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 เสียงอะไรวะ โอเค เฮ้ยไม่เอ้ยตอนนี้กล่องจดหมายได้ว่างเปล่าคืออะไรตอนนี้สภาพอากาศข้างนอกเป็นยังไงบ้างนะ มันน่าจะสภาพอากาศ สดใสฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอ่อจะไม่ไม่ไม่รู้อ่ะเพื่อนคือแบบโหสภาพอากาศข้างนอกเหรอ เออสดใสสดใส happy เลยอะเออ <laughs> สดใสสีเทาอ่ะไม่ไม่เห็นอะไรสักอย่างเอ้าแล้วทำไมต่อ แล้วเสียงอะไรเนี่ยเสียงมันปุบปุบปุบเสียงหัวใจเหรอแล้วถ้าถ้าทำไมต่อคือคือไปเปิดจดหมายแต่จดหมายไม่มี เฮ้ยมันหายไปแล้ว เฮ้ยอะไรอะขายสำหรับขาย มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับมันมีตัวอะไรไม่รู้อยู่เต็มหอพักเลยครับพี่เอ้ย นี่คืออะไร กลับมาเปิดอีกรอบเหรออ๋อก็คือต้อง เดินกลับมาเช็คเรื่อยๆอ่ะโอเคได้ได้มันไม่น่ากลัวเลยเว้ยแต่มันมันน่ากลัวมันมันติดอะไรเดี๋ยวมันติดอะไรใช่ไหมเข้าใจมันติดอะไรมันติดกับแห่งล่องหนเหรอ อ๋อติดอีกแล้วติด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 ใจเลยเดี๋ยวไม่ใช่ละ เสียงโคตรน่ากลัวเลยอ่ะทำไมต่อ มาสแปมจดหมายมากเกินไปฉันควรอ่ะอ่านไม่ทัน ห้องของฉันรู้สึกปลอดภัยหรือเปล่า ใช่มันมันปลอดภัยฉันต้องออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกเพื่อน แม่ง มีตัวอะไรอยู่เต็มหอพักนะไม่รู้แม่งเดี๋ยวสรุปสักวันคงพังประตูเข้ามาเนี่ยคงไม่มีฉากวิ่งไล่ใช่ไหมมันคงไม่มีหรอกเพราะตอนนี้มันไม่มีแบบปุ่มเออ อะไรอะ เหมือนว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดใช่แน่นอนฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ อะไรผิดพลาดอะไรผิดพลาดเพื่อนอะไรผิดพลาดเอง ทำไมเองพูดเป็นลางร้ายอย่างนี้ คืออะไร เออใช่ใช่ไม่ไม่รู้เหมือนกันตอบไม่ใช่ไปก่อน เพราะตอนนี้มันผิดพลาดหลายอย่างมันผิดพลาดในตัวผู้นี้มันมาอย่างไงวะเนี่ย ออกเถอะเพื่อนออกออกออกเปิดประตูออกออกจากที่นี่ อ่าเพื่อน Joey มันคงไม่มาแล้วอะไรคืออะไร การสแปมที่ไร้ประโยชน์ฉันอะไรอ่านไม่ทันอีกแล้ว เสียงจาก ถนนดูเหมือนว่ามันจะ too loud อะไรคือ too loud ดังเกินไปเหรอไม่รู้เหมือนกัน ใช่ฉันต้องออกไปข้างนอก ฉันต้องการออกไปไปข้างนอกแล้วเองจะออกออกยังไงเพื่อนเนี่ยเปิดหน้าต่างทุบหน้าต่างปีนออกไปได้ไหมหรือว่ามันมีอะไรมันคือแผ่นหรอหรือว่ามัน มันคือข้างนอกจริงๆเนี่ยมันแผ่นอะไรปิดหน้าต่างไปหรอไม่รู้เหมือนกันไปดีกว่า อะแทนไม่มีไม่มี มีใครอยู่ไหมครับไม่มีไปละ อ่ะ วนเวียนนับชีวิต กล่องจดหมายว่างเปล่าวันนี้มันเป็นวันที่แย่จริงๆเลย พวกเขาทั้งหมดกำลังดูฉันอยู่หรือเปล่า ใครใครดูไอ้พวกนั้นเหรอ คืออะไรวะเนี่ย คือ อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว introvert ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ อ๋อ รู้แล้ว คือเกมนี้มันจะสื่อไว้ว่าแบบเราเป็น introvert ใช่ไหม แล้วเวลาเราออกไปข้างนอกอะ เราออกไปข้างนอกเราคุยกับเพื่อนออนไลน์ที่ชื่อว่า joey อะไม่รู้มันมีตัวตนจริงหรือเปล่าไอ้ joey เนี่ย แล้วไอ้แล้วไอ้พวกที่มันเป็นตัวดินน้ำมันพวกนั้นอะมันน่าจะหมายถึงแบบสื่อประมาณว่าแบบเป็นแบบคนข้างนอกอะแบบ เป็นแบบคนคนที่เรามองเห็นอะจินแบบจินตนาการไปเองอะเออจะว่ากันก็ได้ก็คือเราเป็น introvert อะเราเรากลัวเข้าสังคมมั้งเนี่ยมั้งมั้งนะไม่รู้เหมือนกันเออสวัสดีครับเห็นเอ้ยน่ารักจังเลยจ้องด้วยเออ <laughs> เนี่ยไอตัวนั้นมันน่าจะสื่อประมาณว่าแบบมันมีคนมองแล้วเว้ยแบบเราเป็นแบบตัวจินตนาการไปเองอะจิตปรุงแต่งอะจ้องได้ไหมจ้องจ้องเออไม่เอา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  เดี๋ยวไม่อยากเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นนะ <laughs> รีบๆไปไปไปมีตัวตนจริงๆเหรอเพื่อนอะทำไมพวกเขาถึงออกไปฉันต้องการอยู่คนเดียวฉันไม่รู้ฉันไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่รู้อย่าไปสนใจเพื่อนเอ็งจะไปสนใจทำไมเอาไปเปิดก่อนมีหรือเปล่าไม่มีกลับห้องโอ้ยโอ้ยปิดประตูอ่ะ joey ตายแล้วเฮ้ยคืออะไรวะ joey ตายแล้วแล้วใครคือ joey <laughs> joey ใคร joey อะฉันต้องไปเอากระเป๋าของฉันเฮ้ยเฮ้ยมันหายหมดแล้วรู้สึกว่ามันต้องมีผมว่า sense gamer มันบอกว่าฉากต่อไปมันจะเป็นฉากไล่ล่าแน่เลยครับ <laughs> sense gamer ผมมันบอกอย่างนี้แม่งหายหมดเลยโอ้โอเคเตรียมวิ่งนะแต่มันไม่มีชิปไปดิมันวิ่งไม่ได้ฉันเดียวดายตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวฉันเดียวดายฉันอยู่คนเดียวฉันเดียวดายเอ่อคืออะไรวะเนี่ยเอ่อคือยังไงคือคือมาเช็คก่อนจดหมายโจอี้โจอี้ตายแล้วแล้วใครโจอี้เออเออเออเสียวเสียวเสียวสันหลังเดินเดินขึ้นไปก่อนติดติดติดอีกมันติดอะไรนักหนามันติดอะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจเออคือบันไดเขาเขาเขาแบบ object เป็นยังไงให้มันมี object แบบเออมา โอ้ยโอ้ย โอเคไม่มีว่ะเฮ้ย sense gamer ผมพลาดแล้วเนี่ย อะ อะไร ฉันเดียวดายแล้วตอนนี้ เสียงแล้วปะ ไม่ให้ตกใจไปเลย อย่ากังวลไป Joey ฉันจะสบายดี ไม่เสียงแล้วปะ ที่ไหนสักที่ เสียงปืน ฮะ What เดี๋ยวนะ เรื่องราวจบ ที่นี่ เกม by Serious เอ้ย จบละ แป๊บหนึ่ง ทำไมจ้องหน้าตัวนี้เลย พวกเขามองฉัน เฮ้ย สวัสดีครับก็กลับมากันเลยนะครับก็คือสรุปบทสรุปทุกอย่างผมเล่นไปสองรอบแล้วนะครับก็ฉากจบอันเดิมผมไปหาใน YouTube ใน Google ก็มีฉากจบอันเดียวนะครับผมก็คือสรุปประมาณว่าแบบเกมน่าจะสื่อประมาณว่าแบบ คือ คือคนนี้เขาน่าจะเป็นแบบ introvert แล้วก็จะเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะครับผมแล้วก็เวลาเห็นว่าไอ้ตัวไอ้ตัวดินน้ำมันตัวนั้นอ่ะมันน่าจะเป็นแปลแปลประมาณว่าแบบเป็นคนคนข้างนอกอะครับแล้วแบบคือจิตเราปรุงแต่งไปว่าคนเข้าไปนั้นแบบอย่างนั้นอ่ะ ก็ใครคือ Joey มันก็ไม่รู้เหมือนกันครับอาจจะเป็นเพื่อนเราหรือใครสักอย่างนี่แหละก็โหเกม dark จริงตอนจบ เออก็ ถือว่าเป็นการต้อนรับกันมาเดี๋ยวผมพยายามทำคลิปบ่อยๆช่วงนี้ก็ เกมนี้ก็แล้วแต่คนที่คิดครับก็ dark จัด เออผมไม่คิดว่าจะเล่นเกมแรกก็เจอเกม dark แล้วเนี่ยก็เอาไว้เจอกันครับเกมหน้าโอ้โห